ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปลูกสะระแหน่กันนะครับ ไปรู้จักสะระแหน่กันเลยว่ามีประโยชน์อะไรกันบ้าง ไปกันเลย ไปใช้กันได้เลยนะครับ เราอะเด็ดสั้นออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเอาไปปลูกได้เลยนะครับ เราต้องเตรียมขวดแบบนี้ด้วยนะครับ เราต้องเตรียมมีดปาด นะครับ ปาดตรงกลางเลย วิธีการปลูกนะครับ เราเสียบกิ่งเข้าไปได้เลย นี่นะครับ ใส่เข้าไป ทุกอันเลย นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ บ๊ายบาย ครับ ปลูกพืชปลูกผัก ปลูกรักเลยพช.